รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพื่อมาตามหา แม่ค้าคนหนึ่งนะครับเธอมาขายขนมอยู่ที่นี่ ก่อนที่เธอจะมาทุกครั้งเนี่ยต้องอุ้มลูกของเธอออกมา วันนี้เราจะมาตามหาและให้กำลังใจเธอคนนี้ครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับไปครับ
ภาพของแม่ค้าขายขนมที่ต้องกระเตงลูกมาขายขนมด้วยทุกวัน เป็นภาพที่คนในกาญจนดิษฐ์เห็นจนชินตา แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าเด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของแม่คนนี้ ดูเผินๆเหมือนเด็กปกติ แต่จริงๆแล้วเป็นเด็กพิการที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้เลย
คือน้องอะค่ะ พิการทางสมองตั้งแต่กำเนิด คือเยื่อสมองของน้องอะค่ะหายไปบางส่วน ก็เลยทำให้น้องมีอาการก็คือคอไม่ตั้ง มือไม่แบ ชักเกร็ง แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ แล้วก็นั่งแล้วก็เดินคือทำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ คือน้องไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
กว่า 10 ปีแล้วที่คุณเจเรเลี้ยงดูน้องบิวมาด้วยความที่ไม่มีญาติที่ไหน ครอบครัวของเธอต้องดิ้นรน สามีก็ต้องออกไปทำงานรับจ้างรายวัน ส่วนลูกชายคนโตที่เพิ่งจบม.6 ต้องพักการเรียนออกมาหางานทำ ส่วนคุณเจเรต้องดูแลน้องบิวด้วยตนเองและพาออกมาขายขนมแบบนี้ทุกวัน
ก็จะเลือกที่จะเอาไปเองดีกว่า 1 เราได้ดูแลเขาเต็มที่ด้วย 2 เราก็ได้ขายของเต็มที่ เราก็ไม่ต้องมามัวห่วงว่า เขาจะดูแลลูกเราดีไหม ลูกเราได้กินข้าวหรือยัง ลูกเราเป็นยังไง คืออยู่กับเราอะเราได้เห็นว่าเขาเป็นยังไง แล้วคือน้องอะค่ะ พออากาศร้อนจัดๆแบบนี้ก็จะมีอาการชักเกร็ง เราก็กลัวว่าคนที่ไม่เคยเลี้ยงเขาอะจะดูแลเขาไม่ถูกเราอยู่กับเขามาตั้งแต่เล็ก เราจะรู้อาการนั้นว่าเราควรจะทำยังไงแบบนี้ค่ะ
แม้ว่าชีวิตของคุณเจเรจะโชคร้าย แต่เธอก็ยอมรับและเต็มใจที่จะดูแลลูกคนนี้ให้ดีที่สุด นี่คือเรื่องราวของคุณแม่สู้ชีวิต ซึ่งช่วงหน้าเราจะเดินทางไปตามหาและให้กำลังใจเธอกันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังเดินทางมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อมาตามหาแม่ค้าสู้ชีวิตที่ต้องอุ้มลูกพิการออกมาขายขนมด้วยทุกวัน แม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน แต่เธอก็พยายามยังไม่ย่อท้อ พวกเขาจะผ่านความยากลำบากไปได้อย่างไร ไปติดตามและให้กำลังใจพวกเขากันครับ
เดี๋ยว
ไหนร้านไหนอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรเนี่ยขายนมอะไร
ขายขนมค่ะ มีเค้กกล้วยหอม คุกกี้บราวนี่เค้ก
อ๋อ ทำเองป่ะ
ทำเองค่ะ
อ๋อทำเองเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อนี่คนขาย
ค่ะ
คนเก็บตังค์
ค่ะ
<laughs> นี่คือต้องเอาเขาออกมาทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
เราเดินทางมาจนพบคุณเจเรและลูกสาว ไปย้อนฟังเรื่องราวการสู้ชีวิตของครอบครัวเธอกันครับ
น้องเป็นพิการทางสมองตั้งแต่กำเนิด คือน้องไม่มีเยื่อสมองบางส่วน
ด้าน ด้าน
ด้านขวาค่ะแต่เป็นแค่บางส่วนนะคะไม่ใช่หายไป
ด้านขวาใช่ไหม บางส่วน อืม
แต่คือไอ้ส่วนที่หายไปอ่ะ มันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด น้องก็คืออาการก็จะแบบคอไม่ตั้งมือไม่แบ
จะเป็น คอ
ชักเกร็ง กล้ามเนื้ออ่อนแรง
โอ้โห
แล้วน้องก็พูดไม่ได้ แล้วก็ทำอะไรตัวเองไม่ได้เลย
พูดไม่ได้
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
น้อง มีลูกคนเดียวใช่ไหม
มีลูก2คนค่ะ แต่ว่าลูกชายตอนนี้ก็คือเพิ่งจบม.6 แต่เขาไปทำงานส่งของ แต่ว่าก็คือเพิ่งไปทำงานยังไม่ถึงเดือน เพิ่งเริ่มทำงาน
เขาจะเรียนต่อไหมเขาจะเรียนต่อ
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาขอเก็บตังค์สักพักก่อนเพื่อว่าให้ได้มีเงินเพื่อจะเอาไปเรียนนะคะ
มหาวิทยาลัยไหม เก็บตังค์ อ๋อไม่อยากให้แม่เหนื่อย
เขาขอเก็บตังค์สักพัก ใช่
แล้วตอนนี้สามีของคุณเจริญนี่เป็นไงดู
ก็คือทำงานค่ะ เป็นทำงานรับจ้างเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ก็คือออกทะเลค่ะ แต่มันก็มีไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
ออกทะเลทีได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ได้วันละ300ค่ะ
300 บาท
ค่ะ
ออกทะเลวันหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
ชีวิตประจำวันเนี่ยทำอะไรบ้างของคุณเจริญเนี่ย
ชีวิตประจำวันของแม่เลยก็ตื่นเช้าก็เนี่ยค่ะทำงานบ้านทำกับข้าวอะไรแบบนี้
ดู
แล้วก็มาดูแลน้อง ป้อนข้าวน้อง อาบน้ำน้อง เพื่อจะเตรียมมาขายของ
ชีวิตประจำวัน
แล้วก็พอสักประมาณช่วง9โมง10โมงเราก็จะวิ่งรถขายของ
ก็คือเมื่อกี้ที่เข้าไปทักทายกันเห็นตอนแรกเนี่ยก็คือเราเอาพวกคุกกี้
ค่ะ
ขนม
ค่ะ
เราทำเอง
ทำเองค่ะ
แล้วเราไปเรียนมาจากไหนการทำขนมทำอะไรเงี้ย
ใน YouTube ค่ะ
ใน YouTube
ค่ะ
โอ
ไม่เสียตังค์ด้วย
้
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมอยากจะอุดหนุน น้องบิวกับแม่จเรนะครับก็สั่งซื้อขนมได้นะครับสั่งซื้อเข้ามาเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับว่าในช่องทางในการสั่งซื้อนี่มีอะไรบ้างครับ
แล้วคุณพ่อเป็นไงบ้าง
ส่วนมากพ่อเขาก็จะไม่ค่อยอยากให้เราพาลูกออกมาแต่เราก็จะให้เหตุผลเขาว่าถ้าสมมุติเราไม่ช่วยกันอ่ะมันก็จะยิ่งหนักเพราะว่างานรับจ้างของพ่อมันก็ไม่ได้มีทุกวันนะคะเพราะว่าบางทีเหมือนถ้าลมมรสุมมาแบบนี้งานในทะเลก็จะไม่มีละเขาก็จะขาดรายได้อย่างน้อยเราขายของได้ตรงส่วนนี้มาอย่างน้อยเราก็จะได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะจ่ายค่าแพมเพิร์สลูกเวลาลูกไปโรงพยาบาลหมอนัดเราจะได้มีค่ารถเดินทางไปหาหมออะไรแบบนี้
คุณแม่ เขาทราบไหมเวลาเราบอกเขารักนะน้องบิวรักแล้ว
รู้ค่ะเขารู้ทุกเรื่องเขารู้ทุกเรื่อง
เขาทราบไหม เขาตอบสนองยังไง
กอดค่ะเขาจะหันเอามือมากอดเรา
เขาจะกอดเหรอ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะมอบเงินให้กับครอบครัวของคุณจเลไว้ 10,000 บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
ครับพร้อมด้วยถุงยางชีพ1ถุงนะครับเอาไว้ต่อสู้ชีวิตนะครับ
ค่ะ
ตอนที่เขาไม่มีน้องบิวเนี่ยเขาก็โอเคเขาก็สามารถทำงานเก็บเงินเก็บทองอะไรกันได้แต่พอมีน้องบิวขึ้นมาปุ๊บทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย เขาเสียสละในการต้องหยุดงานแล้วก็มาดูแลลูกคนนี้
ต้องเหนื่อยเพิ่มต้องเหนื่อยเพิ่มเสียสละเพิ่ม
ใช่ ผมชื่นชมอะไรครับชื่นชมที่เขาดูใน YouTube อ่ะ
เรียนรู้ต่างๆคือไม่ต้องไปเสียเงินเรียนอะไรต่างๆเรียนใน YouTube อย่างเดียว
เขาไม่ท้อแล้วก็เขามีความขยันนะครับแล้วก็มีกำลังใจก็คือลูกนี่แหละ
ครับ
จะหนักจะท้อจะอะไรเห็นลูกมาปุ๊บก็กำลังใจว่าต้องทำเพื่อเขาเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณจเร สุขเขียว ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.